สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาดูวิธีการ Fix IP นะครับสำหรับตัวกล้อง Apollo นะครับ สี่ ล้านพิกเซลนะครับ เนื่องจากได้รับการตอบรับมาอย่างล้นหลามนะครับสำหรับตัวกล้องนะครับที่ราคาจับต้องได้ ความละเอียดคมชัดนะครับสำหรับแบรนด์ของตัว Apollo สี่ เอ็ม พี รุ่น Full Color นะครับ ตัวนี้มี พี โอ อี ในตัวนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ หลายท่านถามเข้ามาว่าเราจะ Fix IP กล้องนี้ยังไง วันนี้มีคำตอบนะครับ โดยใช้โปรแกรม VMS นะครับ โปรแกรมหาได้จากที่ไหนผมลงไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ให้ท่านดาวน์โหลดได้เลยนะครับ มีทั้ง สามสิบสอง บิต และ หกสิบสี่ บิตนั่นเอง วิธีการง่ายๆนะครับ ให้เราไปที่ติดตั้งโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ ไป Device Manager นะครับ Device Manager ตรงนี้นะครับ แล้วกด ไอ พี วี สี่ Search ตรงนี้นะครับ กดค้นหานะครับ ก็จะเจอนะครับตัว ไอ พี ของกล้องนะครับที่อยู่ในวงเดียวกันนะครับ สังเกตนะครับจะลงท้ายโปรโตคอลด้วย เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ ถ้าเจอคำว่า เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ ตัวโปรโตคอลแสดงว่าเป็นกล้อง สี่ ล้านนะครับของตัว Apollo นั่นเองครับทำเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นกด Add ได้เลยนะครับ เลือกกรุ๊ปครับ เป็น Default Group ก่อนละกันนะครับ กด Save ครับ เพียงเท่านี้ครับ ก็มาอยู่ข้างล่างแล้วนะครับ โดยไม่ต้องกรอกรหัสผ่านนะครับ หลังจากนั้นครับเราจะไปดูภาพกันก่อนนะครับ ไปที่ Home ครับ กด Live View ครับ นี่ครับ เข้ามาแล้วนะครับ ดับเบิลคลิกครับ ภาพมาแล้วนะครับ กล้อง สี่ ล้านพิกเซล แบรนด์ Apollo นะครับ ตัวนี้ก็เข้ามาอยู่ในตัวโปรแกรม VMS เรียบร้อยนะครับ วิธีการ Fix IP นะครับ ไปที่ Device Manager นะครับ แล้วเลือกไปตรงด้านล่างนะครับ มุมด้านล่าง ตรงนี้จะเป็น ไอ พี นะครับ ให้เราคลิกตรง ไอ พี นะ Modify IP ตรงนี้ เราจะเปลี่ยน ไอ พี อะไรก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ เป็น หนึ่งหกสอง นะครับ สมมุตินะครับ รหัสผ่านนะครับ ใส่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ครับ กด Modify เลยนะครับ เพียงเท่านี้ครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็น หนึ่งหกสอง ครับ ไปดูตรง Live View ครับ เปลี่ยนให้เรียบร้อยครับ เป็น หนึ่งหกสอง อัตโนมัติครับ ดับเบิลคลิกดูครับ นี่มาแล้วครับ ไอ พี หนึ่งหกสอง นะครับ ง่ายๆนะครับในการ Fix IP ของตัวกล้องนะครับ หรือเราจะเข้าเว็บเบราว์เซอร์นะครับ พิมพ์ ไอ พี เข้าไปได้เลยนะครับ หนึ่งเก้าสอง ดอท หนึ่งหกแปด ดอท หนึ่ง ดอท หนึ่งหกสอง นะครับ ก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ พิมพ์ admin นะครับ แล้วก็รหัสผ่าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ครับ ไปที่ config นะครับ แล้วเลือกไปที่ network magnet นะครับ ตรงนี้นะครับ เปลี่ยน ไอ พี ตรงนี้ได้เหมือนกันครับ แล้วทำการกด save ครับ เพียงเท่านี้ก็ Fix IP สำเร็จนะครับ ตัวนี้นะครับของเรามีแพลตฟอร์มในการดูออนไลน์ด้วยนะครับ ดูออนไลน์ผ่านมือถือได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ครับนี่ Cloud Setting ครับ สามารถใช้โปรแกรม เอ็กซ์ เอ็ม ไอ ได้นะครับ แล้วก็ตัว โปรแกรมเดี๋ยวผมจะลงไว้ด้านล่างอีกทีหนึ่งว่าใช้แอปอะไรได้บ้างนะครับ ตรงนี้ใช้ด้วยกัน สอง แอปนะครับแอปพลิเคชันนะครับ ใช้ เอ็กซ์ เอ็ม ไอ ดูได้นะครับ แต่ แนะนำให้ใช้โปรแกรมของเครื่องบันทึกดีกว่านะครับ ถ้าจะใช้แบบ standalone เพราะว่าตัวนี้ไม่มี mem ไม่รองรับ Memory นั่นเองนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นการสอนการ Fix IP ของตัวกล้อง Apollo สี่ เอ็ม พี นะครับ ของแบรนด์ Apollo นะครับ จากบริษัท Zeus ไอ ที Thailand จัดจำหน่ายที่เดียวนะครับ รุ่นนี้ไม่มีขายในอินเทอร์เน็ตนะครับทำราคาได้เลยนะครับ เพื่อนช่างคนไหนที่สนใจงานระบบกล้อง ไอ พี นะครับ มี ที วี ในตัวแนะนำตัวนี้เลยครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ โปรแกรมผมลงไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไร ไปดูครับ สวัสดีครับ